สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชม kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ จะพา เอฟ ซี มาชม การปลูกทุเรียนเนื่องด้วยวันแม่นะครับ ในโครงการปลูกทุเรียนวันแม่ อีกสามปีเก็บในวันแม่นะครับ ซึ่งมีสายพันธุ์หมอนทองก้านยาวชะนี พวงมณีครับ ส่งตรงจากภาคใต้เลยนะครับ นี่ครับ มาดูเทคนิคการปลูกครับ การปลูกทุเรียนต้องปลูกให้อย่างน้อย สองสาม ต้นใกล้ๆกันนะครับ เผื่อต้นไหนตายหรือว่าถ้าติด เขาก็จะได้มีต้นที่จะผสมเกสรครับ นี่ครับ เทคนิคการปลูกครับ ไม่ต้องปลูก
อีกสามกระสอบมา
นี่ครับการปลูกครับ
เอาเอาจับจับได้ก็พอเอาทีนี้คุณ
กรีด ก้นปูดถุงอย่างนี้นะครับ ห้ามฉีกถุงนะครับ เดี๋ยวถุงแตกรากเสียครับ
เทเลย
กรีดใต้ถุงอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ
ทำไมฟางใส่รถมาอย่างนี้
ครับต้นไม้เอาฟัง
ทำไมกระสอบหนึ่งฝั่งนี้มันน้อยฝั่งนี้ไม่มีดิน
ลืมไปแบกไว้กระสอบนึง
ฝั่งนี้ไม่มีดินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโกยมากได้มั้งก็ขาออกเดี๋ยวเลอะนะครับ
มันมันนี่จะใส่นี่เนี่ยเนี่ยชุดนี้ไม่มีเอากระสอบเอาไปกระสอบ
เอาบอตีผสมเอา
ตรงนี้สิไปฐานรองฐานรองนี่หน่อยสิเราฐานรองหน่อยสิ
ครับ
เออก้านยาว
อันนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวครับ
สองพอพอ
โอ้โหนี่ครับ
แล้วดินใส่นี่ไป
ก้านเขายาวจริงครับ
มันไม่ไหลมาก้านยาวสวยนะต้นสวย
ตะน้องตะน้อง
นั่งมาเทข้างหลังเท
บอบอรถโยจะเมืองมาเตอ
มาเทข้างหลัง
จะเมือง
เดี๋ยวมันเทข้างหลังเนี่ยมันไหลแน่เทข้างหลังเนี่ยข้างหลังหลังเทข้างหลังเทหลังเทหลังตรงนี้มันจะไหลไงพอพอเทครึ่งปัดปัดนิดเดียว
เอาไว้ไหน
เนี่ยเราต้องเสริมดินแบบนี้อาจารย์
หมดแล้ว
ต้องเสริม
ดินเราเยอะแยะครับ
แบบนี้
แต่ดินเยอะนั่นแหละ
เอาดินมาเสริมเรื่อยๆ
ขุยไผ่ไอ้นู่นขุยไผ่นั้นมาพอกห้องข้างๆขุยไผ่เลยนั่นน่ะนั่นแหละ
ลองไปเอาลองไป
เออเราไปข้างๆเออ
ฟางก้อน
ใช้ดินขุยไผ่นะครับ
ปีก่อนไม่ก่อนพอปะ
ในการ
Khi con
ฟางมากี่ก้อน
bay phó bay con
ปีพอวะ
ฮะ
Clear.
ฟาง
ก้อนหรือสองก้อนพอไหม
โอ้ยสองก้อนนะพอ
สองก้อนพอไหม
สองก้อนนะพอ
พอ
สองพอแล้ว
ไม่ได้คุ้มเยอะขนาดนั้น
ต้นละสองก้อน
ก้อนอะไร
เอามาสามเลยก็ได้วะมันเหลือทิ้งไว้นี่ก็ได้เหลือจะใส่ใช้
เดี๋ยวตอนมาเอาสองก้อนสองก้อน
เอามาสามก้อนเลยก็ได้
พอดีทุเรียนมองไม่เห็น เห็นแต่ฟาง
เดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊กเกอร์เลยนะ
เออไปเอาปั๊มไอ้เนาะปั๊มที่มีเป็นตัวตัวมันติดเลย มันมีปั๊มใหม่ๆตัว
ปั๊มอะไรครับ
เครื่องปั๊บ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 
มอเตอร์ ไม่ไม่มอเตอร์ใหม่อนาคตไง
ใช่ครับมันมัน
ไม่มีมอเตอร์อยู่แล้วนี่
ตอนมันมันต้องใช้หัวแบเข้านะ
การปลูกนะครับ
ไม่ไม่เอาเกลียดเกลียดแล้ว
ระยะห่างครับ
อ่าห่างก็
แปดเมตร
ห่างแปดเมตร
คูณหกเมตรนะครับ
แปดแปดเมตรคูณหกเมตร
ก็คือ
แล้วก็ต้องเอาตัดหญ้าอะไรตัดราก
ตัดราก
ตัดรากที่โคนออกให้หมด
อ่อน
รากที่โคนนะครับ
ตัดรากนอกถุงตัดรากที่ก้นถุงก้นถุงรากฝอยก้น
รากฝอยรากฝอยรากขดขด รากที่ขด
รากขดรากขด
รากขดก้นถุงหมดแล้ว
เดี๋ยวไปบอกว่าตัดรากเอาหมดเดี๋ยวไปก่อน
รากขดที่อยู่ก้นถุงนะครับ
อ้าววางเลย
โอ้
ตัดออกครับ
เดี๋ยวคนไปปลูกตัดรากนะเชีย
นี่ครับ เวลาปลูกให้เราตัดก้นถุงก่อนนะครับ
ตัวนี้พันก้านยาว เอ่อแล้วก็
ถูกยังครับพ่อ
ต้องหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์เนี่ยโอเคถูกต้อง
ถูกยัง
นี่ครับ
เอ้ยหมุนไกลหน่อย หมุนไหนหมุนหน่อยดวงอาทิตย์นี่ เล็งดิ
นี่ครับ
อ่ะพอไหมเนี่ยเล็งเลยเนี่ย
ต้องหัน
พิถีพิถันมากเลยเนี่ย
นี่ครับ หันปากใบไปหาพระอาทิตย์นะครับ
เอา
อ้าวตัดออก
มา
นี่ครับแล้วก็ดึง ดึงขึ้นแล้วก็ตัดออกนี้ครับ
มีคนปลามีคนบอกว่าอยุธยาปลูกไม่ได้ พื้นที่นี่จะลองปลูกครั้งแรก
เดี๋ยวหนุนก่อนครับพ่อ ได้ครับ
ได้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 
โอ้เดี๋ยวตอน
โอเคโอเค
ที่ปลูกทุเรียน ยาบอกว่าที่วัดชุติว่าปลูกไม่ได้เดี๋ยวจะสาธิตลองดู
นี่ครับ บอกว่าดินวัดคิวจุดปลูกไม่ได้ครับดินเปรี้ยวครับ
โอ้ยทำไมมันเป็นก่อนล่ะ
เรามีหมอดินอยากจะ
พูดไปหมอดิ
หมอดินนะโอ้ยเอาดีเอาดีมาเนี่ย
เรามีหมอดินอยู่แล้ว
หมอดินมาเสมอ พร้อมคาถาเรียบร้อย เสกคาถามาด้วย
โอ้โหตัวนี้สวยมากเลยดิน
ฮะ
อันนี้คนใหม่
อีกสอบนึงครับ
นางโรงเรียน
อีกสอบนึงพี่
สามสอบเลยเนี่ยพอแล้วมั้ย
พอแล้วครับเยอะแล้ว
เดี๋ยวมันก็ต้องมีเขาต้องมีอะไรมาใส่อีก
เดี๋ยวนะ
ต้องมาเสริมอีกนะครับนี่ดิน
โอ้ยบันไดดินมาเยอะ
เอาเดี๋ยวมันรัดก่อน
ดินมาเยอะ
นี่ครับ
พอมันรัดปีมันก็คน
แตกยอดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ แตกยอดไวมากครับ
เสร็จจะออกดอกแล้วเนี่ยสองปีได้กินแล้ว
อันนี้เป็นพันธุ์พวงมณีครับ
มีคนก็ท้าทายไปเยอะเนาะ เนาะ
เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาคอยชมกันนะครับว่า เราจะปลูกทุเรียนได้ไหมครับที่วัดชูจิตธรรมารามพระรามหลวงนะครับ นี่ครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับก็คือเราต้อง หันนี่ครับ หน้าใบนี่ไปหาพระหาพระอาทิตย์นะครับหา ด้านพระอาทิตย์ขึ้นครับนี่ครับ ท้ายสุดนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จครับ มีแต่ความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ